การซื้อรองเท้า 5,000 บาท เท่ากับคุณแลกชีวิตไป 73 ชั่วโมง เงินหรือชีวิต คุณจะเลือกอะไร หนังสือ Your Money or Your Life ที่คลิปนี้หยิบยกขึ้นมา อาจจะทำให้มุมมองทางการเงินของคุณอาจเปลี่ยนไป ทุกคนเคยคิดว่าเงินคือความมั่นคง บางทีก็คิดว่าเงินคืออำนาจ หรือแม้แต่การยอมรับทางสังคม บางคนอาจมองว่าเงินคือความชั่วร้าย แนวคิดเหล่านี้อาจเป็นเพียงภาพมายาคติ เงินเป็นกลางทางศีลธรรม แต่การยึดติดกับสิ่งที่เงินซื้อได้ต่างหากคือน่ากลัว ความเข้าใจที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับคือ เงินคือพลังชีวิต ทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายเงิน หรือซื้ออะไรก็ตาม คุณไม่ได้เอาเงินออกไปอย่างเดียว แต่คุณเอาพลังชีวิตของคุณไปแลกของชิ้นนั้นมาด้วย และในทางกลับกัน ทุกครั้งที่คุณได้เงินมา คุณก็กำลังได้พลังชีวิตที่คุณจ่ายไปกลับคืนมา สิ่งสำคัญอย่างแรกเลยคือ การหาจุดที่คุณรู้สึกว่าพอให้เจอ Find your enough ความทุกข์ ความไม่พึงพอใจ หรือหายนะหลายอย่าง มักเกิดจากการที่เราหาจุดนี้ไม่เจอ หากเราไม่รู้ว่าใน1เดือนต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ถึงจะพอ ก็มีโอกาสสูงที่เราจะใช้จ่ายเกินเลยจุดพอไป และถ้าเราไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเราควรได้รับเงินเท่าไหร่ เราก็จะอยากได้เยอะไว้ก่อน ซึ่งความรู้สึกนี้อาจทำให้เราทำอะไรสุดโต่งทำลายมิติอื่นๆ ของชีวิตโดยไม่รู้ตัว หากคุณมีของเยอะหรือทรัพย์สินเยอะเกินจุดที่เรียกว่าพอ บางอย่างที่คุณต้องแลกมา คือความสบายใจและความสุขของคุณเอง บทเรียนที่สำคัญถัดมาคือ การหาค่าพลังชีวิตต่อชั่วโมงของคุณ นี่คือการตีมูลค่าของชีวิตเราออกมาเป็นตัวเลข โดยคำนวณจากรายได้ทั้งหมดต่อเดือน x หักด้วยต้นทุนการรักษางาน y แล้วหารด้วยชั่วโมงการทำงานทั้งหมดต่อเดือน z ต้นทุนการรักษางาน คือรายจ่ายที่คุณต้องจ่ายเพื่อรักษางานนั้นไว้ เช่น ค่าเช่าบ้านใกล้ที่ทำงาน ค่าเดินทาง ค่าเสื้อผ้าการดูแลตัวเองที่จำเป็นต่องาน ค่าอุปกรณ์ทำงาน การคำนวณนี้จะทำให้คุณเห็นมูลค่าพลังชีวิตที่แท้จริง ซึ่งอาจน้อยกว่าที่คุณคิดไว้มาก เมื่อคุณรู้มูลค่าพลังชีวิตต่อชั่วโมงแล้ว ทุกการใช้จ่าย 1 บาท จะเท่ากับว่าคุณกำลังแลกเวลาชีวิตส่วนหนึ่งไป เช่น ถ้ามูลค่าพลังชีวิตของคุณคือ 68 บาทต่อชั่วโมง การซื้อรองเท้า 5,000 บาท เท่ากับคุณแลกชีวิตไป 73 ชั่วโมง นี้ทำให้เราเห็นคุณค่าของพลังชีวิต ไม่ใช่แค่เงิน เครื่องมือสำคัญในการจัดการพลังชีวิต คือการบันทึกรายรับและรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ การบันทึกรายรับจะช่วยให้รู้จำนวนเงินที่เข้ามา และเป็นประโยชน์ในการยื่นภาษี ส่วนการบันทึกรายจ่ายจะช่วยให้รู้ว่าเงินหายไปไหนหมด และช่วยให้เห็นว่าคุณกำลังใช้พลังชีวิตไปในทิศทางไหน 3 กลยุทธ์หลักในการบริหารเงินให้ดี ได้แก่ 1. เพิ่มรายได้ ต้องทำงานและพัฒนาศักยภาพ ให้มีผลงานที่มีประสิทธิภาพ 2. ลดรายจ่าย เป็นวิธีที่เร็วและเห็นผลทันที แต่มีจุดตัน 3. เพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุน เมื่อมีเงินออมเพียงพอ ควรนำไปลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย และเอาชนะเงินเฟ้อ สุดท้าย ก่อนตัดสินใจใช้จ่ายพลังชีวิต ทุกครั้งให้ลองถามตัวเองด้วย 3 คำถามสำคัญ 1. คุณได้รับความอิ่มเอม ความพึงพอใจจากพลังชีวิตที่ใช้จ่ายไปหรือไม่ 2. การใช้จ่ายพลังชีวิตแบบนี้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายชีวิตและค่านิยมของคุณหรือไม่ การมีจุดมุ่งหมายในชีวิตสำคัญมาก เพราะจะช่วยให้รู้ว่าควรทำงานอะไร และป้องกันไม่ให้คนอื่นเลือกงานให้เรา 3. การใช้จ่ายนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไร หากคุณไม่ต้องทำงานเลี้ยงชีวิต คำถามนี้ช่วยให้แยกแยะได้ว่า ค่าใช้จ่ายนั้นเป็นต้นทุนการทำงาน หรือต้นทุนการใช้ชีวิต บทเรียนนี้ทำให้เห็นว่าการจัดการเงินไม่ใช่แค่เรื่องความร่ำรวย แต่เป็นเรื่องของการใช้พลังชีวิตของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการมีระบบการเงินที่ดี ก็จะนำมาซึ่งอิสรภาพและความมั่งคั่ง สิ่งสำคัญคือการลงมือทำไม่ตำหนิตัวเอง และตั้งใจเรียนรู้ไปพร้อมกัน
ถ้าคุณชอบมองโลกในมุมที่ต่างออกไป ฝากกดติดตาม เพราะเรื่องเล็กๆ บางเรื่องอาจทำให้คุณคิดได้มากกว่าที่คิด